สิ่งที่ต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังอ่ะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อดาวพลูโตนะกับดาวจันทร์นะไปอยู่ในเรือนที่สิบสองเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคภัยไข้เจ็บที่เอ่ออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะก็ฮอร์โมน หรือโรคที่มันเป็นมาจากพันธุกรรมนะคะก็ต้องยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะแล้วก็ช่วงต้นเดือนเนี้ยให้ระวังเกี่ยวกับคำพูดกับคนรัก บางทีพูดอะไรแรงๆเนี้ยก็จะมีการปะทะกันได้แต่ถามว่าการเงินยังดีอยู่ไหมการเงินในช่วงต้นเดือนยังดีอยู่มีโอกาสได้ ในการงานนะคะได้งานเยอะมีงานเยอะนะคะการงานมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือ มีโอกาสไปสมัครงานแล้วได้งานมีโอกาสติดต่อได้รับโปรเจกต์อะไรตัวคุณจะค่อนข้างยุ่งกับการงานต้องระวังคือความสัมพันธ์ความรักกับคนรักเพราะว่าพูดจากันน้อยลงบางทีก็ไม่พูดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะชาวราศีกุมนะคะในส่วนของครึ่งเดือนแรกนะ ต้องให้เรามัดระวังเรื่องเกี่ยวกับผู้คำพูดคนรักหรือคู่สัญญานะคะยังต้องระมัดระวังอยู่ เอ่อแล้วก็ ช่วงประมาณสักกลางเดือนเนี่ยกลางเดือนเนี่ย ต้อง ระมัดระวังเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับครอบครัวนะคะการไปทำกิจการกิจกรรมนอกบ้านกิจกรรมสันทนาการกิจกรรมกลางแจ้ง บางทีไปทำเยอะจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้คู่ครองนะคะหรือเราอาจจะมีกิจกรรมบางอย่างเยอะจนเกินไปทำให้ติดขัดกับ คู่สัญญาการไปปฏิสัมพันธ์กับคนเพิ่มขึ้นเป็นลักษณะคู่สัญญานะระวัง เวลาจัดสรรเวลาให้ดีเพราะเวลาจะไม่ค่อยเพียงพอนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านการเงินตอนช่วงประมาณสัก ครึ่งเดือนหลังต้องระวังการใช้จ่ายอะไรแบบปุบปับเข้ามาใช้จ่ายมากจนเกินไปนะมีค่าใช้จ่ายอะไรแบบมากจนเกินไป แบบที่ อยู่ๆก็มีหรือจะเป็นเหมือนกับค่าคอมคอมมิชชั่น ค่าเอ่อ ค่าน้ำชาค่าจัดเลี้ยงค่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้อื่น ในการสื่อสารนะหรือค่าหัวคิวอะไรเงี้ยมันจะต้องจ่ายเยอะค่าดำเนินการอ่ะให้ทางสะดวกอะไรประมาณนี้ ต้องระมัดระวังนะคะในส่วนของประมาณปลายเดือนนะปลายเดือน แต่ว่าช่วงประมาณพอปลายเดือนใช่ไหมประมาณสักสิบกว่ายี่สิบ จะมีค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ แต่พอมาวันสัก ยี่สิบเอ็ด ถ้าใครก็ตามนะที่ โกหกคุณนะคะ อย่างเช่นคุณไหว้วานให้เขาไปช่วยเหลือ คุณให้ค่าจ้างเขาไป ถ้าเขาจะโกงเขาจะหลอกอะไรเงี้ย เดี๋ยวคุณจะรู้ความจริงเลยนะคะ ไม่มีใครหลอกคุณได้นานนะ ชาวราศีกุมเดือนนี้นะคะ แต่ยังต้องระวังเรื่องที่บอก พอเข้าประมาณกลางเดือนเนี่ย ยังการเงินการงานจะโล่งขึ้นหาง่ายขึ้น หาง่ายขึ้น แต่ว่าก็ยังต้องระมัดระวัง คำพูดบิดบิดพลิ้วของคนที่เราไปปฏิสัมพันธ์ด้วย หรือบางที คนที่เราคุยด้วยดีลด้วย เขาก็อาจจะเปลี่ยน condition ตัดสินใจอะไรแบบไม่ไม่ตัดสินใจแบบเดิมอ่ะ เออ แก้ไขเปลี่ยนแปลง อีกแบบอย่างเงี้ย บอกว่าเออตอนแรกจะเอาก็ไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ใดๆก็ตามการเงินอ่ะของคุณก็จะโล่งขึ้น ไม่ใช่ว่าหาได้ยาก เพียงแต่มันจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามา แล้วก็ยังต้องระมัดระวังการแบ่งเวลา การทำอะไรจนมากจนเกินไปนะคะ แบบใจใหญ่หรือโอเวอร์แบบ มาก ทุ่มลงไปมากเนี่ยก็ต้องประเมินตัวเองด้วยนะ เดือนนี้นะ ของชาวราศีกุมนะคะ แต่คุณจะมี sense ที่ตัวเองดี ขอให้คุณเชื่อ เชื่อ sixth sense เชื่อ sense ของตัวเองว่าเออทำอย่างนี้แล้วดี แต่ว่าอย่าประมาท อย่า อย่าทำอะไรมากจนเกินไป ขอให้อยู่บนความพอดี